สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่องโด Channel นะครับ วันนี้จะมารับของรางวัล login ยี่สิบแปด วันคริสต์มาสหรรษานะครับไปเราไปรับของกันนะครับ ผมก็รับของเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเราไปเปิดกันนะครับผม เราไปลุ้นรางวัลกันดีกว่า รับเลยนะ ฟาบนะครับฟาบ ฟาบ ทอง เอ้ยโอ้ยทองไม่รับดีกว่า เดี๋ยวผมเอาไปเก็บไว้ในระบบอ่า iOS ดีกว่า ผมรับเพชรก่อนนะ เพชรนี่ผมน่าจะได้ประมาณ สองพัน นะครับน่าจะประมาณ สองพัน นะ อ่ะขอรับไปก่อนนะ เอาเฮ้ยพันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อมันยังไม่เด้งขึ้นมา แม่ รับไปก่อนลูกอมดาว อุ้ยลูกอมดาวมาเว้ยมาเว้ยหนึ่งพัน ก็รวมๆแล้ว สองพัน เพชรเนาะ มา ตรงไหนเนี่ย เริ่มกันที่นะครับ ตั๋วสุ่มจี้กักขังสุดฮิตนะไป กักขังสุดฮิตอะไรเอ่ย ปึ๊กเข้าไปปืนฟองสบู่คิดตั้นนะครับผม ต่อไปก็แพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิตนะครับ ปั๊บอะไรเอ่ยแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิตปึ๊กเข้าไปดาร์กไม่อา แม่ฮิตจริงๆมาต่อไปก็ตั๋วสุ่มจี้หลุมดำสุดฮิตนะครับ ไปเลย ปึ๊กก็ไปโอ้โหเครื่องขยายหลุมดำ ต่อไปก็แพ็กการ์ดตัวละคร เหมือนจะ top สิบนะครับเหมือนจะ top สิบนะมา top สิบ อืมไปเลยปึ๊กก็ไปโอ้โอโลล่าโจอี้นะครับ แม่ รับไป ต่อไปก็ตั๋วสุ่มจี้อุปกรณ์เขียนแบบสุดฮิตนะครับมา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  <laughs> อะไรเอ่ยสุ่มจี้สุดฮิตละ นี่นะเฮ้ยบรรราชาดับเบิล มีแล้วแต่ก็โอเคนะจีนี้ ต่อไปก็ top แปดนะครับแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิตนะ ไปเลยลูกพ่อ top แปด ปึ๊ก โอ้โห เทพี golden เทพีอูนะแม่ เยี่ยมไปเลย ไปรับไป ทองไม่รับนะครับเก็บไว้ก่อน ต่อไปก็ตั๋วสุ่มจี้หมวกสุดฮิตนะครับผม มา หมวกสุดฮิต ปึ๊กเข้าไปโอ้ยหมวกรถเรือนหิมะไอ้ยะ มา ไฮไลท์นะครับของการ login กิจกรรมนี้นะครับก็คือแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต S บวก top ห้านะครับ top ห้า เห็น เห็นมีคนบอกว่า มีคนเปิดได้บีฮยองรันกันเยอะพอสมควรเลยนะ มาดูสิว่าผมจะได้บีฮยองรันกับเขาไหมมาจงมาบีฮยองรัน พี่บีจงมาบีฮยองรันอึ๊บ ลาเทพจันทา ใช่ไหม ใช่เลยเอ้ยการนี้ผมยังไม่มีนะโอเคโอเคโอเค รับ แสงเกียรตินะครับแสงเกียรติรับไป รับไป ต่อไปก็อันนี้มีสามเหลี่ยมพิเศษนะสามเหลี่ยมพิเศษนะครับสามเหลี่ยมพิเศษปึ๊กเข้าไป อ้าว <laughs> เดี๋ยว สามเหลี่ยมพิเศษทำไมมันขึ้นมาสี่เหลี่ยมวะหรือว่าเราอ่านผิดวะเนี่ยอ๋อสี่เหลี่ยมพิเศษนะครับสี่เหลี่ยมพิเศษ ต่อไปก็สามเหลี่ยมพิเศษแม่อ่านผิด <laughs> สามเหลี่ยมพิเศษมันพิเศษตรงไหนเนี่ยโอ้โห ต่อไปก็ กองอัญมณีเพิ่ม ทุกค่าสถานะเฮ้ยทุกค่าสถานะนี่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมปะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนาะ มาดูสิว่าผมจะได้กี่เหลี่ยมเนี่ยอึ๊บอุ้ยสามเหลี่ยมบวกหนึ่งโอ้โห เจริญพรละ บวกหนึ่ง <laughs> ทุกสถานะตายแล้ว <laughs> ให้มาทำไมก็แค่เนี้ย อ่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้ของดีๆกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย